ตอนนี้ปูก็ถึงสนามบินเฉิงตูอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ โปรแกรมวันนี้เราจะพากันไปที่สี่ดารุณีก่อนนะ นี่ก็ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็แปรงร่างเล็กน้อยนะจ๊ะ ได้นอนแค่นิดเดียวเองบนเครื่องแล้วก็แอร์ไม่ค่อยเย็นด้วย โอเค เรามาเริ่มเดินทางกันเลย ตอนนี้รถก็จอดแวะพักนะคะ เข้าห้องน้ำห้องท่าห้องน้ำก็เริ่มแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มกดไม่ได้นะไม่ใช่อะไร เนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นสัญลักษณ์ของหมีแพนด้านะคะเพื่อนๆ ก็จะมีรูปหมีแพนด้าเต็มไปหมดเลยนี่ค่ะ
นะครับ แต่จุดที่มีพวกตารางนี้อยู่จะทำให้เป็นยังไง คนเข้า
ตอนนี้นะคะก็คือรถติดมาก เรา ระหว่างที่รถติดสุดๆเลยนะคะ เพื่อนๆก็เลยพาเพื่อนๆเนี่ยลงมาแบบว่าดูบรรยากาศตรงด้านล่างกันนะ ก็มีแบบดอกไม้เหมือนลาเวนเดอร์เลยอ่ะสีม่วงๆแล้วก็อากาศเย็นสบายนะคะ อากาศเนี่ยประมาณ20กว่าแบบคือแบบชิลสบายมากเลยอ่ะ เออชอบชอบชอบอย่างนี้อยู่ได้สบายเลย เนี่ยรถติดแงกเลยจ้ะยาวๆไปเลยจ้ะ แล้วตอนนี้นะคะกระจกชนกับกระจก เนี่ยกระจกแตกนะคะเนี่ยมันถอยมาแล้ว รถชน รถอุทยานเขาก็มาส่งเราที่จุดหนึ่งนะคะเพื่อนๆตอนแรกอะมีฝนตกใช่ไหมแต่ว่าพอเรามาถึงอุทยานก็เป็นใจแล้วจ้า ได้เดินแบบชิลๆสบายๆอันนี้ก็คือรถอุทยานค่ะนี่คือสี่ดารุณี <laughs> ขายไส้กรอก มันฝรั่ง จะมาลี <laughs> นี่นะคะก็ร้านค้านะคะ อันนี้เมฆหลังจากที่ฝนโปรยปลายนิดนึงนะ แต่ก็สวย มาก นี่ก็คือจุดที่2นะคะที่รถจอดกัน ก็ด้านนี้จะเป็นพวกวิวดอกไม้ช่วงนี้ดอกไม้สวยมากเธอ แล้วก็มีลำธารด้วยเดี๋ยวเราหามุมถ่ายรูปกันก่อน ภูเขาสี่ดารุณีหรือคือสวิตเซอร์แลนด์แห่งแดนมังกรค่ะเพื่อนๆ ตั้งอยู่ในอุทยานฉางผิงเขตปกครองตนเองอาป้า ทริปนี้เนี่ยเราจะสำรวจเส้นทางอาป้ามณฑลเสฉวนกันทั้งทริปเลยนะคะ อันนี้จะห่างจากเฉิงตูเนี่ยประมาณ 220 กิโลเมตรค่ะ ด้วยความที่เรามาเที่ยวภูเขาสูงนะ ถ้าเกิดใครที่รู้ตัวว่าร่างกายไม่ไหว ก็ให้สั่งซื้อออกซิเจนกับไกด์ได้เลย จุดสุดท้ายนะคะก็จะมีพวกน้ำทะเลสาบนะคะเพื่อนๆไป นี่สวยเหมือนกัน มีแม่น้ำลำธารเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะมีสะพานนะ ให้เราเดินมา ถ่ายรูปกับจุดเนี่ย แม่น้ำใสๆนะคะ นี่ใสไหมล่ะ ทะเลสาบสีดารุณีนะเพื่อนๆ ก็จะแบบสะท้อนเป็นกระจกเลยนะ ทั้งฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้คือลายล้อมด้วยภูเขาเลยจริงๆ เนี่ยมีเสียง แม่น้ำลำธารอยู่ฝั่งนู้น ประตูเข้าอุทยานนะคะ ตอนที่ขามาเนี่ยเราฝนตกไง เราวิ่งหนีหลบฝนนะคะ เนี่ยตอนนี้แห้งหมดละ อาหารนะคะ มื้อเย็นในวันนี้ ก็ต้องว่าเขามาต่างหากมั้ง แง่โอ้โหเธอนี่ม่าน ปิดเองอัตโนมัติเลยจ้ะ น่ะ นี่นะคะ ห้องพักของเราคืนนี้ดีมาก ห้องส้วม โอออโต้หมดเลย มีห้องอาบน้ำ มีรองเท้าวางไว้ให้ ดูสิ อย่างดี Good morning ค่ะ วันนี้อาบน้ำแต่งตัวที่จะแบบว่าไปประชุมตอน 10 โมงของเวลาที่จีนใช่ไหม นี่ไดร์เป่าผมเขา สองสี Morning นะคะ มื้อเช้าน่าจะเป็นข้าวต้มแล้วแหละ มังสวิรัติเหมือนเดิม กุนเชียง กุนเชียง วันนี้เราจะมีประชุมสัมมนากันที่จังหวัดเหวินชานนะคะ ทางการพื้นที่นี้ก็ต้อนรับเราเป็นอย่างดีเลยค่ะ ด้วยผ้าพันคอแล้วก็โชว์ต่างๆของท้องถิ่นนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะเราก็จะเข้าไปประชุมสัมมนานะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีพวก การแสดงนะคะต้อนรับตั้งแต่ข้างหน้าทางเข้าเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปด้านในบรรยากาศดีมากร่มรื่นเนี่ยสไตล์จีนโบราณโบราณนะคะเนี่ย ก็จะมีชาให้นะคะ นี่นั่งถักผ้ากันริมแม่น้ำ นี่นะคะ ปักกว่าจะได้แต่ละ หนึ่งรูปนะคะเพื่อนๆ ขนาดลานของเล่นเด็กๆเขานะคะ ก็ยังจะเป็นรูปสัญลักษณ์หมีแพนด้าเลย นี่นี่นี่เปิดการแสดงให้เราชมอีกแล้วฝั่งนู้น เปิดการแสดงอีกแล้วมามามา แดดแรงมากลืมทากันแดดมาด้วย เอาปีนปีน อ้าวเฮ้ยลอยได้ เออ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เออเฮ้ย
มาโดจุ่ยจ้ายโกว
天府旅游名县等称号。
อำเภอเวิ่นชาน อยู่ที่ตะวันตกเฉียงเหนือของมณฑลเสฉวน
นี่บ้านเมืองเขานะคะ สวยมาก บรรยากาศดีมาก ตอนนี้เราก็ถึงหน้าหมู่บ้านของชนทิเบตแล้วนะคะ ก็ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับลักษณะของสัญลักษณ์ของทิเบตใช่ไหมคะ เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไรนะมนตาอะค่ะ คือแล้วก็จะมีพวกราวตากผ้าอะไรอย่างเงี้ยอยู่หน้าหมู่บ้านนะเพื่อนๆดู นี่ค่ะ นี่ก็ มีผ้าตากไปเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกัน นี่คือด้านในด้านหน้าค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาด้านในก็บรรยากาศดีอากาศเย็น เนี่ยก็จะเริ่มแบบเห็นเป็นความเป็นทิเบตทิเบตนะคะเพื่อนๆ ด้านในเนี้ย
ไปหางโจว
แต่อากาศเย็นสบายลมเย็นตลอดเลยค่ะ ชอบบรรยากาศลมเย็นมากๆ เนี่ยหัวปลิวเลย เนี่ยเพื่อนๆ เนี่ย เขาก็จะแบบปลูก
ดินนุ่มดีอ่ะ
เนี่ยเขาจะปลูกผักปลูกอะไรกันแบบ แล้วสวยมากเนี่ย ขึ้นดี เนี่ยเอาไหม สวยมากนะเนี่ย ตรงฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นแม่น้ำด้วย ก็คือเจดีย์นะคะ เดี๋ยวเราจะหมุนวงล้ออธิษฐานกัน อันนี้น่าจะเป็นที่กราบของเขา เวลาคนทิเบตเขากราบนะเขาจะกราบแบบถลูถลายไปกับพื้นหมดเลย อันนี้ที่กราบแท่นกราบ นี่นะคะ อาหารมื้อเย็นที่โรงแรมเมืองต้ากู่นะคะ วันนี้เราจะนอนที่นี่ใช่ไหมเป็นบริเวณภูเขาเนี่ยแหละเหมือนเดิม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นกระเช้ากันค่ะ เดี๋ยวทานมื้อเย็นก่อนแล้วก็ค่อยเข้าห้องเราจะได้ดูว่าโรงแรมห้องอาหาร โรงแรมห้องพักที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะ โอเค โรงแรมที่เมืองต้ากู่นะคะเพื่อนๆไป